จากศักยภาพและความพร้อมของพัทยา ในการเป็นเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของภูมิภาค ด้วยการเป็นศูนย์กลางการพัฒนาของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือ EEC สอดคล้องกับนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนการพัฒนาทั้งในระดับชาติ ระดับภูมิภาคและระดับจังหวัดทำให้พัทยาเป็นหนึ่งใน3เมืองที่ได้รับคัดเลือกเป็นเมืองต้นแบบการพัฒนาตามแนวคิด TOD TOD หรือ Transit Oriented Development คือการพัฒนาพื้นที่เมืองโดยรอบศูนย์เปลี่ยนถ่าย หรือสถานีขนส่งมวลชนที่มีความกระชับ มีการใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสาน เน้นการเดินเท้าและการปั่นจักรยานในระยะ 400-650 เมตร และส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชน เพื่อลดการใช้รถยนต์ส่วนบุคคล โดยสถานีรถไฟพัทยาได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทน TOD ศูนย์ภูมิภาค หรือ Regional Center RC จากกลุ่มแนวเส้นทางรถไฟสายตะวันออก ด้วยบทบาทความสำคัญของสถานีรถไฟความเร็วสูง สถานีกลางเมืองหลักระดับภูมิภาค และพื้นที่ในรัศมี 1,000 เมตร โดยรอบสถานีอยู่ในการใช้ประโยชน์ที่ดินประเภทส่งเสริมการพัฒนาเมือง ซึ่งหากไม่มีการพัฒนา TOD จะก่อให้เกิดปัญหา การขยายตัวของเมือง ขาดการวางแผน เกิดการขยายตัวของเมืองอย่างกระจัดกระจาย Urban Sprawl การใช้ประโยชน์พื้นที่ไม่เต็มประสิทธิภาพ ขาดการพัฒนาโครงข่ายคมนาคมขนส่งที่เชื่อมโยงกับพื้นที่โดยรอบ สภาพจราจรหนาแน่น และใช้ยานพาหนะส่วนบุคคลมากกว่าระบบขนส่งสาธารณะ ขาดระบบสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ เพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง ขาดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ ทั้งทางเดินเท้า ทางจักรยาน เกิดปัญหามลภาวะในเมือง และคุณภาพชีวิตคนเมืองลดลง แต่หากมีการพัฒนาตามหลัก TOD จะทำให้เกิดการใช้ประโยชน์ที่ดินเต็มศักยภาพ มีประสิทธิภาพและมีความหลากหลาย โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่โดยรอบ TOD สถานีพัทยา มีระบบโครงข่ายคมนาคมขนส่ง เชื่อมโยงพื้นที่ชุมชนเดิมและชุมชนใหม่ มีโครงข่ายพื้นที่สีเขียว ทางเท้าและทางจักรยาน เชื่อมโยงพื้นที่สาธารณะ และการเดินทางภายในเมือง เปิดโอกาสทางเศรษฐกิจให้กับพื้นที่โดยรอบสถานี TOD พัทยา ได้แก่ ที่พักอาศัย สำนักงาน สถานที่จัดการประชุม และศูนย์การแพทย์ แนวคิดการพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานีรถไฟพัทยา มุ่งส่งเสริมให้เกิดการเชื่อมต่อ ระหว่างสถานีรถไฟความเร็วสูง เพื่อพัฒนาเป็นพื้นที่ศูนย์กลางความเจริญแห่งใหม่ของพัทยา ที่มีการใช้ประโยชน์ที่ดินผสมผสาน และสร้างสรรค์กิจกรรมภายในเมืองที่เป็นเอกลักษณ์ผสานความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และเอื้อต่อการขยายตัวของชุมชน รวมถึงการใช้ชีวิตในเมืองอย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ภายใต้วิสัยทัศน์ ประตูสู่พัทยา หนองปรือสมานฉันท์เมืองแห่งสภาพแวดล้อมที่รื่นรมย์สำหรับทุกคน ใช้ประโยชน์ที่ดินแบบผสมผสานอย่างคุ้มค่า วางผังเมืองอย่างเป็นระเบียบ เป็นทั้งแหล่งงาน พื้นที่พาณิชยกรรม ที่พักอาศัย อาคารสำนักงาน พื้นที่บริการสาธารณะ ที่พักผ่อนหย่อนใจ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ อย่างครบครัน เพื่อตอบสนองต่อการอยู่อาศัย การทำงาน และการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพ เข้าถึงง่ายด้วยโครงข่ายคมนาคม ด้วยการออกแบบพื้นที่ให้มีระบบโครงข่ายหลัก และระบบขนส่งมวลชนขนาดรอง ฟีดเดอร์ทำหน้าที่เชื่อมต่อการเดินทางในพื้นที่ที่อยู่นอกรัศมีการเดินเท้า ไปยังจุดหมายปลายทางพื้นที่ภายนอกได้ ด้วยความถี่ในการให้บริการที่เหมาะสม มีความสะดวกในการเชื่อมต่อ ใช้ระยะเวลาน้อย และประหยัดค่าใช้จ่าย เดินสะดวก ปั่นปลอดภัย เชื่อมโยงเมืองด้วยโครงข่ายสีเขียว การออกแบบพื้นที่เน้นส่งเสริมการเดินทางที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ Non-Motorized Transport โดยออกแบบให้มีทางเดินเท้าและทางจักรยานที่ครอบคลุมเข้าถึงทุกพื้นที่ พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และการเชื่อมพื้นที่สาธารณะภายในเมืองด้วยโครงข่ายสีเขียว เพื่อสนับสนุนการเดินและการปั่นจักรยานให้สะดวกปลอดภัย ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่น เดินหน้าพัฒนา TOD พัทยา เป็นศูนย์กลางธุรกิจและการท่องเที่ยวของภาคตะวันออกและ EEC โดยมีแนวคิดการพัฒนาพื้นที่อสังหาริมทรัพย์ รอบสถานีรถไฟพัทยา เน้นเปิดศักยภาพของพื้นที่ มีสถานีรถไฟทางคู่ และสถานีรถไฟความเร็วสูง เป็นศูนย์กลางการพัฒนา โดยแบ่งพื้นที่การพัฒนาเป็น 6 โซน ดังนี้ โซนที่ 1 ไมซิตี้ พื้นที่พัฒนาแบบผสมผสานพาณิชยกรรม รองรับศูนย์กลางการค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่ใกล้สถานี เช่น ศูนย์การค้า โรงแรม และศูนย์การประชุมสัมมนา เพื่อบริการนักท่องเที่ยวและผู้เดินทางมาติดต่อธุรกิจ โซนที่ 2 Livable City พื้นที่การพัฒนาที่อยู่อาศัย เช่น อพาร์ตเมนต์ให้เช่า คอนโดมิเนียม หรือบ้านจัดสรร ด้วยรูปแบบการสันทนาการที่ทำ เพิ่มศักยภาพการอยู่อาศัยให้ดีขึ้น โซนที่ 3 Creativity Economy พื้นที่พัฒนาย่านพาณิชยกรรม ในลักษณะอาคารสำนักงาน เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมทางเศรษฐกิจ การค้า การลงทุน และการบริการแบบครบวงจร โซนที่ 4 Active District พื้นที่พัฒนาย่านพาณิชยกรรมแบบผสมผสาน มีทั้งศูนย์การค้า ศูนย์ค้าปลีก รวมถึงธุรกิจบริการรูปแบบใหม่ เช่น สตาร์ทอัพ ธุรกิจดิจิทัล โซนที่ 5 Park Society เพิ่มพื้นที่สีเขียวและพื้นที่นันทนาการ รองรับนักท่องเที่ยวที่มาเวิร์กช็อปหรือคนในชุมชนที่มาใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ทุกเพศทุกวัย โซนที่ 6 Society District พื้นที่สนับสนุนกิจกรรม รวมถึงธุรกิจบริการรูปแบบใหม่ เช่น ศูนย์การแพทย์และบริการด้านสาธารณสุข และศูนย์การเรียนรู้และการศึกษา เป็นต้นแบบของนวัตกรรมใหม่ ที่จะส่งเสริมให้เมืองพัทยาน่าสนใจมากขึ้น และแบ่งการพัฒนาออกเป็น 4 ระยะ คือ ระยะที่ 1 ระยะเร่งด่วน ปี 2564 ถึง 2565 ระยะที่ 2 ระยะสั้น ปี 2566 ถึง 2570 ระยะที่ 3 ระยะกลาง ปี 2571 ถึง 2575 และระยะที่ 4 ระยะยาว ปี 2576 ถึง 2580 แม้ว่า TOD จะมีประโยชน์ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคมและสิ่งแวดล้อม แต่ความท้าทายในการพัฒนา TOD ของประเทศไทย คือ 1. การได้มาซึ่งที่ดิน 2. ขาดมาตรการทางผังเมืองที่ชี้นำการพัฒนาในระยะยาว 3. โครงสร้างพื้นฐานปัจจุบันไม่สามารถรองรับการพัฒนาพื้นที่หนาแน่นสูง 4. ขาดแรงจูงใจในการลงทุนพัฒนาทั้งจากภาครัฐและภาคเอกชน 5. ขาดองค์กรการบริหารในทุกระดับ และ 6. กฎหมายที่ใช้เพื่อการพัฒนา TOD ยังไม่สมบูรณ์ ขาดเอกภาพ ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้ ด้วยความร่วมมือของทุกฝ่าย ภาครัฐร่วมผลักดัน ภาคเอกชนร่วมพัฒนา ภาคประชาชนร่วมใจ เพื่อผนึกกำลังร่วมสร้างอนาคตการพัฒนาเมืองด้วย TOD